Dog support and love from Nepal. I'm sorry if I'm speak wrong. อะไรวะ Spanish.
ชาวอินโดนีเซียมีไหมอินโดนีเซีย fans
Hi. อินโดเหรอ มีครับ อินโดครับ
เพราะว่าซับอินโดออกแล้ว
อ๋อ
ใช่มีซับอินโดแล้วทุก EP เลย
We already put the subtitle in many languages: English,
อินโดนีเซีย
Indonesia,
อีญี่ปุ่นกับไอ้นี่กับอะไรนะ
Japan.
กำลังญี่ปุ่นกำลัง
อ๋อยัง It's just
ทำ
I just follow your Instagram. Oh, thank you so much ครับ Super super excited.
Love you idol ว้าว
Hello. I like your work, your style. I'm fan. Thank you so much ครับ Bye. Go bed. Okay. Goodbye. Say goodbye to me. ทุกคนครับ ไปยัง Take good care รักษาสุขภาพนะครับทุกคนเป็นห่วงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะมีซีรีส์เพราะบางคนถามแหละ ว่าถ้าเป็นคน
I love you so much.
ไทยว่าทำไม skinship ถึงไม่แบบ boy love จัดมาก
อืม
จริงๆ ถ้าเกิด boy love หนักๆ เราจะเป็น I am your king นะฮะ
อา
I am your king หรือซีรีส์เนี่ยก็คือตั้งแต่ซีซั่น1จนซีซั่น2เนี่ยก็คือแบบจะเป็น boy love หนักมาก
ต้อง
ก็เลยคราวนี้ก็เลยแบบมาเปลี่ยน type เป็นแบบ
อืม
กิมมิกเล็กๆ ให้มี boy love บ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องหน้าโปรเจกต์หน้าชาครับนี่ boy love เต็มตัวเลยครับ ฝาก support กันด้วยนะฮะ
ขนลุก Goodbye Good night ขอบคุณทุกคนนะครับ
ฝันดีนะครับน้อง โอ้ ดูดิเขาพูดภา
ใช่
ษาเป็นคาราโอเกะมาได้ด้วย
Mr. Chan support me every channel ขอบคุณครับ Sorry I maybe say words
Say word เขาอาจจะพูดไม่ค่อยดีหรอไม่ค่อย
words
เก่งหรอ
that feel very good when you give time to read comment อ๋อครับผมฝันดีนะครับพร้อมสนับสนุนเสมอนะขอบคุณมากนะครับ
พร้อมสนับสนุนเสมอขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าโปรเจกต์หน้านะฮะ
Guy อืม
ชาครับจะเล่นคู่กับใคร
ครับผม
รอลุ้น
So this is my first time live on the YouTube official of นายก้าวหน้านายหน้า <laughs> นายหน้า
นายหน้าอะไรเงี้ย ถ้า
production.
ชาวต่างชาติอยากว่านายหน้า
So thank you guys so much for supporting us and please keep support all the projects that coming out from the 9NAA production.
สามสาม
So hope to see you again and we can talk in the my personal Instagram, and don't forget to subscribe all the channel that I have, such as YouTube channel, Instagram Snacks video, and please support all the actor and actress from this series.
ได้เรียกเลย
You can watch all the contents in the YouTube channel, such as the King series season 1 and 2, and any other video in this channel. They have many variety show inside.
เขาบอก สัมผัสรักของเราและนาย S2 จะมีพี่อิ่มไหมคะ พี่อิ่มจะมาคราวหน้านะครับผมอันนี้เราแค่เพิ่ม conflict ของเรื่องคือให้มันดูมีประเด็นมากขึ้นแค่นั้นเอง เพราะว่าตอนนี้คืออยากให้แบบตัวละครหลากหลายมากขึ้นก็เลยดึงตัวละครอื่นเข้ามาด้วยนะครับแฟนคลับพี่อิ่มแน่นอนเลยคนนี้
ไม่หายไปไหนนะครับ เดี๋ยวพี่อิ่มมานะครับ Go ahead, dear. You be success. Hurry. Do you have upcoming BL? Yes. Charis, I do have a new project. It's a BL series, but it's not from the skinship. We change the story.
New project อะ
Yeah, the new project gonna be coming out on July. So
ขอคิดถึงพี่อิ๋ม
คิดถึงเหมือนกัน
ไปทักทายพี่อิ๋มใน IG ไปก่อน
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ก็เจอพี่อิ๋มพรุ่งนี้ก็เจอพี่อิ๋มด้วย
พรุ่งนี้ครับก็จะได้เจอน้องอิ่มด้วยนะครับ
เจอเฟรมด้วย
ฝากรอดู story ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ่าย story ลงให้ดูนะครับ จะได้หายคิดถึง อย่าลืมเข้าไปชมนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับ เพราะว่า
<laughs>
ถ้าผลตอบรับดีๆนะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นผลงานต่อๆไปของพวกเรานะครับ
มันจะมีต่อ
ฝากช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับ We need all the actor go live together. Actually, this pandemic prevention, it's very difficult to have other people like together and live here. So yeah, we would come one by one later. เย้ๆพรุ่งนี้เจอพี่อิ๋ม Waiting for that.
โอเค เดี๋ยวไป นอนแล้วทุกคน
Keep safe. ขอบคุณทุกคนนะครับ ขออนุญาตไปก่อนนะครับ Thanks you all again for supporting. Hope you have a good rest and see you again soon นะครับ Say good night and goodbye to me here. Bye bye.
มันคือยังไงไม่เคยปิดอย่างเงี้ยบันทึกไฮไลท์
บันทึกไฮไลท์เหรอครับ?